Chery ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่จากประเทศจีน ได้เผยภาพ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ชื่อในรุ่นนี้ว่า Chery อี คิว เจ็ด โดย Chery อี คิว เจ็ด จะถูกสร้างบนแพลตฟอร์มที่เป็นอลูมิเนียมล้วน และด้านงานออกแบบจะใช้ภาษาการออกแบบที่เรียกว่า Super Digital โดยที่ตัวรถจะไม่มีกระจังหน้า และมาพร้อมกับชุดไฟหน้าแบบแยกส่วน โดยไฟ ดี อาร์ แอล จะมาเป็นแถบเส้นวางอยู่ด้านบน ซึ่งถูกคั่นกลางด้วยตาโลโก้ของทาง Chery ด้านหน้ารถจะเป็นช่องดักอากาศขนาดใหญ่ พร้อมติดตั้งสเกิร์ตหน้าสีดำ ล้ออัลลอยจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว ในขณะที่ไฟท้ายจะมาพร้อมกับชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ลากเชื่อมทั้งสองฝั่งด้วยเอฟเฟกต์สามมิติภายในโคม ภายในห้องโดยสารของ Chery อี คิว เจ็ด จะถูกออกแบบให้มีความเรียบง่ายตามสมัยของรถไฟฟ้า โดยแผงหน้าปัดและหน้าจอควบคุมส่วนกลางจะเป็นจอยาวเดียวกัน และพร้อมสั่งงานด้วยระบบเสียง อีกทั้งยังมีแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สายแบบ สอง ช่อง และช่องเก็บของใต้คอนโซลกลาง มีการติดตั้งไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สี และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมระบบกรองอากาศ หลังคา Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ ในด้านระบบความปลอดภัยและการช่วยเหลือการขับขี่ จะมาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายจัดเต็ม ในส่วนของพละกำลังของ Chery อี คิว เจ็ด จะมีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว ให้พละกำลังขับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลวัตต์ หรือให้กำลัง สองร้อยแปด แรงม้า มีโหมดขับเคลื่อนทั้งหมด สี่ โหมด โดยตัวรถสามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ที่ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ระยะทาง ห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร ในส่วนราคาของ Chery อี คิว เจ็ด จะคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ เจ็ดจุดสอง แสนบาท รุ่นนี้จะเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยนั้น คงต้องจับตามองเร็วๆนี้ ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ